บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนผไทอุดมศึกษา คุณครูผู้สอน คุณครูนุชนาถนาคประคอง คุณครูมะปราง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูมะปราง ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อีกเช่นเคยนะคะ และแน่นอนค่ะ คุณครูมะปรางก็ต้องมีสาระดีๆ มาฝากเด็กๆค่ะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ กติกาในการเรียนออนไลน์กับคุณครูมะปราง ที่เด็กๆจะต้องปฏิบัติ 1. ตั้งใจดูเนื้อหาให้ดีๆนะคะ 2. อ่านเสียงดัง หากมีคำศัพท์ เด็กๆจะต้องช่วยกันอ่านเสียงดังๆเลยนะคะ 3. ตอบคำถามให้ถูกต้อง ท้ายวิดีโอจะมีกิจกรรมให้เด็กๆตอบคำถาม เด็กๆต้องมีสมาธิ และตั้งใจตอบคำถามให้ถูกทุกข้อเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อนค่ะ และเกมที่คุณครูมะปรางจะให้เด็กๆเล่นในวันนี้ นั่นก็คือ เกม ฉันคืออะไร กติกาให้เด็กๆตอบให้ถูกว่าสิ่งที่ครูใบ้คือผักหรือผลไม้ชนิดใด ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ข้อ 1 ตัวฉันสีเขียว ข้างในสีแดง ทานสดก็ได้ เป็นน้ำก็ดี มีรสหวาน ไว้ทานหน้าร้อน เฉลย แตงโมค่ะ ข้อ 2 อยู่ข้างนอกเป็นสีเหลือง อยู่ในหม้อกลายเป็นสีขาว กลิ่นหอมเพราะกะทิ รสหวานเพราะน้ำตาล ได้ยินชื่อทุกคนต้องไหว้ เฉลย กล้วยบวชชี ข้อ 3 ดอกสีขาว หอมชื่นใจ เป็นดอกไม้ที่ทุกคนต้องใช้ ในวันที่ 12 สิงหาคม ของทุกปี เฉลย ดอกมะลิ ข้อ 4 ตอนแรกเป็นถั่วเขียว รดน้ำนิดเดียวกลายเป็นอีกอย่าง ต้นเล็กๆ สีขาวนวล ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใส่ผัดไทยก็อร่อย เฉลย ถั่วงอก ข้อ 5 รูปร่างเหมือนเด็ก แต่ความเผ็ดระดับผู้ใหญ่ สีเขียวสีแดงสดใส แต่ก่อนจะใช้ อย่าลืมเด็ดก้าน เฉลย พริกขี้หนู ข้อ 6 เนื้อในสีเหลืองนวล เมล็ดอบได้เป็นขนม เปลือกแข็งเหมือนไม้ ผัดใส่ไข่อร่อยมาก เฉลย ฟักทอง เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ ตอบถูกกันกี่ข้อ ใครที่ตอบถูกทุกข้อ เก่งมากเลยนะคะ คุณครูมะปราง ปรบมือให้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องคำสุภาพ คำสุภาพคือคำที่ใช้ได้ถูกต้องตามกาลเทศะ และบุคคล ได้ยินแล้วน่าฟัง เป็นถ้อยคำที่เหมาะสม ใช้กับสุภาพชนทั่วไป ซึ่งสุภาพชน คือ ผู้ที่มีกิริยามารยาทนุ่มนวล พูดจาเรียบร้อย รู้กาลเทศะ เรามาดูลักษณะของคำสุภาพกันนะคะ ลักษณะของคำสุภาพคือ มีความนุ่มนวล ไม่หยาบคาย อ่อนโยน มีความหมายตรงไปตรงมา และใช้พูดกันโดยทั่วไป ประโยชน์ของการใช้คำสุภาพทำให้ใช้ภาษาได้ถูกต้อง และเหมาะสมกับบุคคล ฝึกให้เป็นคนละเอียดอ่อนในการใช้ภาษา ทำให้รู้คำศัพท์แปลกใหม่เพิ่มมากขึ้น หมวดหมู่ของคำสุภาพ หมวดหมู่ของคำสุภาพที่เราจะมาเรียนกัน แบ่งออกเป็น3หมวดหมู่ค่ะ นั่นก็คือ หมวดพืชผักผลไม้ หมวดกริยาอาการ และหมวดสัตว์ วันนี้เราจะมาเรียนในหมวด พืชผักผลไม้ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยคำสามัญคือ ดอกสลิด แต่คำสุภาพ เรียกว่า ดอกขจร คำสามัญคือ ผักบุ้ง แต่คำสุภาพ เรียกว่า ผักทอดยอด คำสามัญคือ ผักกระเฉด แต่คำสุภาพเรียกว่า ผักรู้นอน คำสามัญคือ ดอกขี้เหล็ก แต่คำสุภาพเรียกว่า ดอกเหล็ก คำสามัญคือ ต้นเหงือกปลาหมอ แต่คำสุภาพเรียกว่า ต้นจะเกร็ง คำสามัญคือ กล้วยบวชชี แต่คำสุภาพเรียกว่า นารีจำศีล คำสามัญคือ กล้วยไข่ แต่คำสุภาพเรียกว่า กล้วยเปลือกบาง คำสามัญคือ ถั่วงอก แต่คำสุภาพเรียกว่า ถั่วเพาะ คำสามัญคือ ดอกมะลิ แต่คำสุภาพเรียกว่า ดอกมะลิกา คำสามัญคือ แตงโม แต่คำสุภาพเรียกว่า ผลอุลิศ คำสามัญคือ หัวปลี แต่คำสุภาพเรียกว่า ปลีกล้วย คำสามัญคือ พริกขี้หนู แต่คำสุภาพเรียกว่า พริกเม็ดเล็ก คำสามัญคือ มะเขือยาว แต่คำสุภาพเรียกว่า มะเขืองาช้าง คำสามัญคือ ฟักทอง แต่คำสุภาพเรียกว่า ฟักเหลือง เดี๋ยวรอบนี้ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆ อ่านคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ช่วงคำถามชวนคิด เด็กๆ ชอบทานผลไม้หรือผักอะไรบ้างคะ วันนี้คุณครูมะปรางก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเด็กๆ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย